สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม นะคะ วันนี้วันพฤหัสที่ เก้า เดือนกันยายนนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดต่อจากเมื่อวานนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ ห้าสิบเก้า เหมือนคุณครูเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนวิธีการทำนะคะ โดยคุณครูจะทำตัวอย่างให้นักเรียนดูหนึ่งข้อ แล้วที่เหลือให้นักเรียนฝึกฝนด้วยตัวเองนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยคุณครูก็จะมีเฉลยในคลิปนี้ด้วยเพื่อให้นักเรียนตรวจสอบว่าตัวเองทำถูกต้องหรือไม่นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ คุณครูจะทำให้นักเรียนดูในข้อที่ เก้า นะคะ สำหรับข้อที่ เก้า นะคะ โจทย์ก็คือ หกร้อยแปดสิบเก้า หาร เก้า นะคะ เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีการทำนะคะ เราก็เอา หกร้อยแปดสิบเก้า นะคะ มาวางไว้ในเครื่องหมายหารยาวเหมือนเดิม เอา เก้า ซึ่งเป็นตัวหารวางไว้ข้างนอก จาก จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มหารกันเลยค่ะ นักเรียนดูนะคะ เก้า เป็นตัวหาร มันจะไปหาร ตัวที่อยู่ข้างในเครื่องหมายหารใช่ไหมคะ เก้า หาร หก ได้ไหมคะ เก้า คูณอะไรแล้วได้ หก มีไหม ไม่มี เพราะว่า เก้า คูณ หนึ่ง ได้ เก้า แต่ มันไม่มี เก้า คูณอะไรแล้วได้ หก ฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะต้องทำยังไงคะ เราจะต้อง หารไป สอง ตัวทีเดียวเลยก็คือเอา เก้า ไปหาร หกสิบแปด เลยนะคะ หมายความว่า เก้า เนี่ยคูณอะไรแล้วได้ หกสิบแปด มีไหมคะ ถ้าไม่มีเราก็เอาที่ใกล้เคียงนะคะ เราก็จะท่องแม่เก้าเลยค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า แปด เจ็ดสิบสอง อ่านักเรียนดูนะคะ เราต้องการเลข หกสิบแปด แต่มีไหมคะผลลัพธ์ที่คูณแล้วได้ หกสิบแปด ตรงนี้มีไหมคะ ไม่มีนะคะ เราจะต้องเอาเลขที่ใกล้เคียงกับ หกสิบแปด แต่ไม่เกิน หกสิบแปด ก็คือเอาเลขอะไรคะ หกสิบสาม แสดงว่า เก้า คูณกับ เจ็ด แล้วได้ หกสิบสาม หนูก็เอาตัวคูณ เจ็ด มาเขียนบนเครื่องหมายหารเวลาเขียน เราจะเขียนตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราดู สอง ตัว ข้างหน้าตรงนี้จะต้องเป็นเลขอะไรคะ เป็นเลขศูนย์ ต่อไปค่ะ เก้า คูณกับ เจ็ด นะคะ ได้เท่าไหร่นะ ได้ หกสิบสาม เราก็เอา หกสิบสาม มาเขียนไว้แบบนี้ค่ะ แล้วเราจะทำการลบกันนะคะ อ่า ทำเครื่องหมายคั่นการลบค่ะ เอามาลบกันเลยค่ะ หกสิบแปด ลบ หกสิบสาม แปด ลบ สาม ได้ ห้า หก ลบ หก ได้ ศูนย์ อ่ะ เขียนไว้นะคะ ต่อไปเราจะดึง เก้า ลงมาเขียนนะคะ อ่า คราวนี้ เก้า นะคะ เก้า ที่เป็นตัวหาร เก้า ที่เป็นตัวหารนะคะ จะไปหารอะไรคะ จะไปหาร ห้าสิบเก้า เก้า คูณอะไรแล้วได้ ห้าสิบเก้า เอาที่ใกล้เคียงนะคะ เราก็ท่องแม่เก้าเลยค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม อ่า เก้า คูณ หก เท่ากับ ห้าสิบสี่ เราจะต้องเอาไม่เกิน ห้าสิบเก้า ใช่ไหมคะ แต่ว่า เก้า คูณ เจ็ด เนี่ยมันได้ หกสิบสาม แล้วเอาได้ไหม ไม่ได้นะคะ เราจึงต้องเอา เก้า คูณ หก แล้วได้ ห้าสิบสี่ นะคะ ก็เอาตัวคูณ หก มาเขียนเลยค่ะ เก้า คูณกับ หก แล้วได้ ห้าสิบสี่ นะคะ เราก็เขียน ห้าสิบสี่ เลยค่ะ จากนั้นมาทำอะไรกันต่อคะเด็กๆ มาลบกันนะคะ และเขียนเส้นคั่นนะคะ อ่า จากนั้นเอามาลบกันเลยค่ะ เก้า ลบ สี่ เหลือ ห้า นะคะ ห้า ลบ ห้า ได้ ศูนย์ แสดงว่าเราเหลือเศษเป็น ห้า นั่นเองนะคะ ที่ ห้า เป็นเศษก็เพราะว่า เก้า เนี่ยไปหารหมดทุกตัวแล้วใช่ไหมคะ ใต้เครื่องหมาย ก็คือหาร หกร้อยแปดสิบเก้า เรียบร้อยแล้ว จึงเหลือเศษเป็น ห้า นั่นเองค่ะ วิธีการตรวจคำตอบก็คือ เอาตัวหารใช่ไหมคะ คูณกับคำตอบก็คือ เจ็ดสิบหก ใช่ไหมคะ อ่า ใส่วงเล็บให้หน่อยนะคะ แล้วก็ไปบวกกับเศษก็คือ ห้า เท่ากับตัวตั้งก็คือ หกร้อยแปดสิบเก้า นั่นเองค่ะ ดังนั้น หกร้อยแปดสิบเก้า หาร เก้า เท่ากับ เจ็ดสิบหก เศษ ห้า แล้วก็เขียน เจ็ดสิบหก เศษ ห้า แบบนี้นะคะ อ่า วันนี้นะคะ คุณครูก็ได้ทำตัวอย่างให้นักเรียนดูแล้วหนึ่งข้อนะคะ ที่เหลือข้อ เจ็ด ข้อ แปด ข้อ สิบ นะคะ ให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ อ่า กดหยุดวิดีโอและทำด้วยตัวเองได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนสามารถที่จะตรวจสอบเฉลยจากคุณครูได้เลยนะคะ ในคลิปนี้ อันนี้ก็จะเป็นเฉลยนะคะ ถ้าเรายังไม่ถูกต้องเราก็แก้ไขให้ถูกต้องได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ